อายุน้อยร้อยล้าน สองพันยี่สิบสอง ก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบเอ็ด ทศวรรษที่ สอง เรายังคงมุ่งมั่นออกเดินทางทุกทิศทั่วไทย สร้างรายได้ สร้างอาชีพอย่างยั่งยืน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน คุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้ อายุน้อยร้อยล้านสัปดาห์นี้พบกับอาณาจักรเจ้าของธุรกิจอาหารทะเลพรีเมียม อดีตลูกชาวเล พ่อเป็นคนหาปลา แม่เป็นแม่ค้า แผงปลามหาชัย ปัจจุบันเขาคือเจ้าของโรงงานขายอาหารทะเลพรีเมียม สองร้อย ล้าน นักสู้ผู้ไม่ยอมแพ้ ผู้ที่นำศาสตร์การรีดเลือดปลาจากประเทศญี่ปุ่นมาใช้ในกระบวนการรักษาความสด และคงรสชาติที่ดีที่สุด เพื่อส่งถึงมือผู้บริโภค ตอบโจทย์ตลาดบน ขายในห้างหรู เจาะกลุ่มลูกค้ากระเป๋าหนัก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปิดยอดไปมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยครับ
การสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่สืบเนื่องนะฮะจากสนใจในเรื่องเกษตรครับก็เลยไปเรียนวกส
ใช่
วิทยาลัยการเกษตรขั้นสูงนะฮะแล้วก็มีเพื่อนเป็นพี่อั๋น
ได้
เออก็เลยอยากพาเพื่อนๆมาดูธุรกิจประมง
ครับ
ที่ชื่อว่าศิริคุณซีฟู้ด
ใช่ครับ
ศิริคุณซีฟู้ดคืออะไรครับพี่
ชื่อความหมายศิริคุณเนี่ยมันคัดสรรสิ่งดีให้กับคุณนี่แหละเพราะนั้นเราก็มีวิธีการทำงานด้วยความใจใส่จากปลาธรรมดาเป็นไม่ธรรมดาได้
ครับ พี่ทำธุรกิจศิริคุณซีฟู้ดมากี่ปีแล้วครับ
ธุรกิจเรายาวนานถึงสี่สิบปีนะ
ครับ
ผมมา run business ตอนปีสามแปด
ครับ
ก็ใช้เวลายี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาก็พัฒนาต่อยอดมาจนถึงปัจจุบัน
ปีที่ผ่านมาครับยอดขายศิริคุณซีฟู้ดเท่าไหร่ครับ
ครับ เราเคยขายได้สองร้อยห้าสิบล้านปีที่แล้วเราปิดไปได้หนึ่งร้อยแปดสิบล้านเอง
หนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาท
ใช่ครับน้อยมาก
ปี ปีนี้ฮะจะเป็นเท่าไหร่ครับ
เราคิดว่าปีนี้ต้องมากกว่าสองร้อยล้านพยายามทำให้ได้
มากกว่าสองไม่ใช่ชาวประมงทุกคนจะทำยอดขายเป็นร้อยล้าน
ครับ ครับ
ก็ต้องเรียกว่าสองร้อยล้านในปีนี้ไม่ธรรมดานะครับหลายคนจะถามว่าอุ้ยคุณศิริคุณคุณศิริคุณซีฟู้ดคุณขายปลาอะไรได้เป็นร้อยล้านศิริคุณซีฟู้ดทำธุรกิจอะไรครับ
ครับ ขายสินค้าจากประมงท้องถิ่นเลยเอามาพัฒนาแล้วก็ขายตามความต้องการของลูกค้าว่าต้องการอยากได้อะไรเราก็พยายามมีโรงงานตัดแต่งปลาแล้วก็ส่งตรงให้กับลูกค้า
ครับ
เพื่อลดขั้นตอนการผลิตในครัวบ้างแล้วเหมือนว่าเป็นตัวแทนของครัวในบ้านของแต่ละคน
ครับ
ที่เน้นในเรื่องความสะอาดความสดและวิธีการการจัดการที่ถูกต้องเพื่อให้ได้ปลาที่ไม่ได้กินปลาแค่อิ่มอย่างเดียว
ครับ ไม่ได้กินปลาแค่อิ่มแต่กินปลาเพื่อ
ใช่ครับ สุขภาพที่ดีขึ้นอ่า
อ่า วันนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมมาเรียนรู้กันว่าไอ้คำว่าวิธีบริหารจัดการปลาสดๆที่มาจากทะเลในรูปแบบศิริคุณซีฟู้ดคืออะไร
ครับ ได้เลยครับ
อะไรใครที่สุดปลาอะไร
ปลาเก๋าครับ
เดี๋ยวไปดู
อ่าครับ
ปลาเก๋าร้อยล้าน
โอเคปลาเก๋าร้อยล้านครับ
มา มาเรียนรู้วิธีการบริหารจัดการปลาแห่งน่านน้ำไทยกันนะครับ
ครับ ครับ
sirikhun ปลาอะไรขายดีสุด
ปลาเก๋าครับกับมังกรเราขายดีมาก
ปลาเก๋ามังกร
ใช่ครับ
ความอร่อยของปลาเก๋าเป็นไงครับ
เนื้อมันจะนุ่มแล้วหนังมันจะหนา
เออ
เวลามันโดนน้ำร้อนมันเป็นลวกแล้วปุ๊บมันจะเด้งออกมา
ครับ
แล้วเรามีวิธีการจัดการเอาเลือดออกด้วยปลาของเรามันก็จะสีก่อนสีจะใส
ครับ
แล้วก็ไม่ถ้าคนเชื่อว่าปลาสดต้องแดงไม่จริงนะ
เออ
มันต้องใสแล้วก็ไม่มีเลือดอยู่ข้างในมันจะไม่คาว
ครับ เออ
แล้วก็เออเราแทงเส้นประสาทด้วยทำให้เนื้อมันไม่แข็งเกร็ง
ครับ
เวลากินก็จะนุ่ม
นี่คือวิธีการบริหารจัดการปลา
ปลาชนิดเดียว
ปลาชนิดเดียว
ของของปลาเก๋าแบบนี้
ปลาเก๋า
เอ่อ
sirikhun ขายปลาเก๋าไปปีหนึ่งกิโล
ถ้าคร่าวๆก็ประมาณสักสิบตัน
สิบตันก็หมื่นกว่าโล
สิบตันหมื่นประมาณหมื่นโล
ไหนขอดูหน่อยหน้าตาปลาเก๋าเป็นไงครับ เว้ย
เออนี่ เห็น action หน่อยไหม
เลี้ยงนี่คือปลาสี่สิบโล
สี่สิบโลครับ
จัดการแล้วไงต่อ
ก็ต้องเข้าไปดูการจัดการข้างใน
ครับ
อ่าเข้าไปดูเลยไหม
อ่ะ ไปไปดูกันครับ
อ่าโอเคครับ
และนี่คือวิธีการบริหารจัดการความเย็น
น้ำเย็น
มันคืออะไรครับพี่
ก็แค่น้ำแข็งนั่นแหละ
เออ
เราต้องทำให้มันเย็นที่สุดแล้วก็อยู่ได้นานที่สุดเราก็เลยเอาน้ำแข็งเนี่ยเอ่อให้มีน้ำแข็งที่มีความสะอาดแล้วก็เขาเรียกว่าทำเครื่องโม่น้ำแข็งให้ละเอียดที่สุด
เออ
มันจะได้เย็นเร็วที่สุด
เออมันต้องเป็นยังไงพี่น้ำแข็งนี้
เสร็จ กดเนี่ยแล้วก็โบะโบะ
พักก่อน มันเป็นยังไงพี่อันเนี้ย
อ่า ก็มันละเอียดมากเลยครับไม่ทำลายเนื้อปลา
ครับ
ถ้ามันเป็นก้อนใหญ่เนื้อปลาก็จะเป็นรอยน้ำแข็ง
อ้าวซื้อน้ำแข็งปกติจากโรงน้ำแข็งไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้ครับมันต้องเหมือนต้องทำปั่นน้ำแข็งสด
เออ
เอ่อถ้าเป็นน้ำแข็งที่โรงน้ำแข็งมันมีระยะเวลาน้ำแข็งโดนลมมันจะแข็ง
ครับ
น้ำแข็งต้องไม่ให้โดนลมเหมือนว่าต้องปั่นสดแล้วเข้าใช้เลย
ครับ
อืม
อันนี้คือความพิถีพิถัน
ดีไปถามครับ
เอาแค่น้ำแข็งนะ
น้ำแข็ง
เดี๋ยวต้องเป็นอย่างนี้อันนี้กินได้ปะ
ใช่ กินได้น้ำแข็งนี่น้ำแข็งกินครับ
กินให้ดูดิกินให้ดูดิ
กินให้ดูใช่ เนี่ย
อ๋อเหมือนไปกินน้ำแข็งใสก็อย่างนี้ได้เลยใช่ไหม
เหมือนครับ
เอาไป ต้องขอบอกคุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการชม
ครับ ครับ
อาจเต็มไปด้วยความรุนแรงแต่นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นบนโลกนี้
ใช่เป็นการจัดการที่ถูกต้องดีกว่าเป็นการปลดปล่อยปลา
ครับ เป็นอาหารของโลกเป็นการปลดปล่อยปลาอ่ะเมื่อสักครู่นี้ก็คือปลาเป็นๆขึ้นมาจากทะเล
ไปหาของโลก ใช่ มันเป็น ครับ
ไอการบริหารจัดการแล้วมันคืออะไรครับพี่ต้องให้ปลามันจากไปยัง
อย่างสงบที่สุดความหมายคือรวดเร็วที่สุดเหมือนไม่รู้ตัวว่าตัวเองได้สิ้นไปจากโลกนี้แล้วอ่ะ
ครับ ครับ
ต้องรวดเร็วแล้วก็เอาเลือดออกได้เยอะที่สุด
หนึ่งทำไมต้องให้ปลาตายให้เร็วที่สุดสองทำไมต้องรีดเลือดจากปลาครับ
มันมีการทดลองแล้วว่าการทำให้ปลาตายช้าๆเนี่ยมันเหมือนปลามันจะหลั่งสารออกมาทำให้เนื้อปลาไม่อร่อย
ครับ
เออมันทั้งมีกลิ่นทั้ง มีความสากของเนื้อปลาความนุ่มละมุนก็ไม่มี
ถ้าไม่จากไปอย่างเร็วเขาทำกันยังไงพี่
เหมือนถ้าดูตลาดก็สากทุบมั่งแล้วก็ฟาดมั่งอะไรเงี้ย
จนกว่าจะตาย
อ่าแล้วก็ดีหน่อยก็เป็นโรงน้ำแข็ง
เออ
ก็ใช้เวลาประมาณสักปลาเก๋ามันทนหน้าเป็นชั่วโมงนะกว่าจะตาย
ก็คือแช่มันจนหนาวตาย
หนาวตายแต่มันก็ยังไม่ตายทีเดียวนักแล้วอีกอันหนึ่งก็คือเอามีดแทงที่เหงือกเลย
ครับ ครับ
แต่มันก็ยังช้าอยู่
ครับ
เดี๋ยวปลาเก๋ามันอดทนมาก
อ่ะในแบบของศิริคุณทำยังไงครับเพื่อให้เขาจากไป
ก็ เราเริ่มต้นเลยคือเราหาไปเรียนรู้อนาโตมีของมันก่อนว่าเส้นประสาทปลามันอยู่ตรงไหนจุดตรงไหนที่ทำให้ปลาปุ๊บตายเลยเหมือนจี้จุดอะครับ
อ่าอ่ะ
<laughs> เหมือนจี้จุดอะ
ให้เขาตายอันนี้คือวิธีกรรมแบบพิธีกรรมแบบญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นที่ไปเรียนมาเขาก็มาสอนว่าปลาทำงานให้เร็วที่สุด
ครับ
ทำให้เขาเรียกว่าเส้นประสาทช็อกเลยแล้วก็ไปเอาเอาเลือดออกโดยการเจาะหัวเจาะท้าย
ครับ อันที่สองหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยิน
อ่า
ครับการรีดเลือดปลาคืออะไรครับ
คือ คือเจาะเลือดก่อนครับเจาะหัวเจาะท้ายให้เหมือนมันมีลมถึงกันให้ลมอ่ะมันมาดันปลาออกจากจุดเส้นที่ถูกบังคับระหว่างหัวปลากับหางปลาให้มีช่องระหว่างกัน
ครับ ครับ
ทำให้ปลาออกเพราะฉะนั้นเราต้องเจาะเปิดทางก่อน
ครับ
เสร็จสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องใช้ลวด
ครับ
เจาะเอ่อรีดมันเข้าไปเพื่อให้เส้นประสาทปลามันเหมือนเกิดไฟฟ้าสถิต
ครับ
เพื่อให้เนื้อกับหัวใจที่หัวเราเจาะแล้วมันตายแล้วแต่หัวใจมันยังไม่ตายเพราะมันเร็วมาก
ครับ
จะต้องสร้างไฟฟ้าสถิตโดยการใช้ลวดใช้ลวดอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แทงเข้าไปในเส้นรูประสาทมีรูประสาทบนรูประสาทล่างแล้วก็แทงไป
ครับ
แล้วก็เหมือนเข้าไปปุ๊บเกิดไฟฟ้าสถิตหัวใจมันก็จะบีบปลาออกมาจะเลือดเลือดปลาออกมาทางเจาะที่เราหัวกระท้ายเป็นเป็นเส้นประสาท
โหดไหมเจ็บหรือเปล่า
ผมว่ามันมันช็อกเร็วที่สุดอะ
ครับ
ไม่การไม่ทรมานอะ
และกระบวนการนี้มันทำให้เกิดอะไรต่อการดูแลรักษาเนื้อปลาครับ
ทำให้เนื้อปลาใสสะอาด
นี่เขาเรียกว่ากระบวนการในทางญี่ปุ่นครับ
ใช้อิเคจิเมะ
อิเคจิเมะ
แล้วอันนี้วิธีการชิเกจิเมะก็คือการการสร้างไฟฟ้าสถิตเพื่อให้เนื้อปลาออกเร็วขึ้นเลือดปลาออกเร็วขึ้นแค่เจาะอย่างเดียวเราเรียกชิโนกิคือการสร้างเส้นทางของปลาออกตอนที่ปลามันตายแล้ว
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นการที่ทำให้เลือดออกดีที่สุดเร็วที่สุดเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
ครับ
เริ่มกันเลย
เริ่มกันเลยครับ
อ่ะ ปลาเนี่ยมันจะมีเส้นประสาทระหว่างจุดจุดสมองสมองกับเส้นประสาทตรงกลางจะมีโพรง
ครับ
เราจะเจาะตรงโพรงระหว่างตรงแกนกลางตรงนี้เพราะนั้นมันจะต้องเข้าไปเร็วที่สุดแล้วก็ทีเดียวปึ๊กทีเสร็จเลยเดี๋ยวลองดู
ครับ เรามีหน้าที่นำเสนอนะครับ
ครับ
นี่คือเรื่องราวความเป็นจริงที่เกิดขึ้นบนโลกนี้
อ่ะหนึ่งสองสาม
มันได้จากเราไปอย่างสงบแล้ว
สงบแล้วครับ
หลังจากนั้นแล้วนี่คืออะไรครับ
วิธีการเจาะเลือด
นี่คือเจาะเลือดนี่ไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับคือถ้าปล่อยให้มันตายเองอ่ะเหมือนในเรือที่ขึ้นมามันจะคั่ง
ครับ
เลือดจะไม่ออกเลยมันอยู่ในในในเนื้อปลา
อ๋อคือ
มันเลยออกสีแดง
ที่ปลามันคาวเนี่ยก็คือเพราะมันมีเลือดอยู่ในนั้น
มีเลือดอยู่เราเจาะปลานี้อย่างเงี้ยมาเป็นล้านๆตัวนะครับ
เป็นล้านล้านตัว
เป็นล้านตัวปลาเล็กปลาใหญ่ปลานิลทับทิมเราเจาะหมดปลากระพงขาวต่างๆ
ครับ นี่คือวิธีการบริหารจัดการตราบใดที่คนต้องกิน
ใช่ตอนนี้ก็คือเจาะเจาะให้ถึงเส้นประสาทอีกจุดหนึ่ง
ครับนี่คือเลือดไหลแล้วก็คือ
เลือดยางไม่ไหลครับต้องเจาะท้ายด้วย
ครับ
มันมีเจาะหัวอย่างเดียวต้องมีเจาะท้ายเหมือนกระป๋องนมอะครับ
ครับ พี่ผมขนลุกว่ะ
มันต้องมันจะต้องต่อถึงกัน
เออ
มันต้องมีเส้นต่อถึงกันเนื้อ
ครับเราทำสิ่งนี้เพื่อ
เพื่อทำให้เนื้อปลา มันมีความใสที่สุด
ครับ
ลดความกลิ่นคาวที่สุดแล้วลดความแข็งเกร็งไฟฟ้าสถิตเวลาแข็งตัวมันจะแข็งแล้วเนื้อมันจะแข็ง
คือ ครับ อ๋อก็คือตายคือไอ้
จะแข็ง
แข็ง
แต่ถ้าก็ปล่อยปุ๊บมันจะนิ่มจะนุ่มลงมาเรื่อยๆ
ครับ
มันจะลดเวลาการบ่มมาประมาณสองวันเสร็จแล้วก็เราจะให้ล้างเลือด
ครับ
ให้ระหว่างหัวกับท้ายออกจากกันโดยที่ให้น้ำ
ครับ
ผ่านทางจุดเหงือกออกมาทางท้ายท้ายเส้นประสาทเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นไขเนี่ยครับ
ครับ ปลาหนึ่งเลือดมันเยอะไหมพี่
เนี่ยครับพวกไขพวกนี้เห็นไหมเห็นไหมครับพวกไขพวกนี้ครับ
ก็เป็นการถนอมอาหารแบบหนึ่ง
ถนอมก็คือมันทำให้ตอนเป็นเนี่ยเลือดก็เป็นนำของอาหารของดีไปแต่เวลาตายเนี่ยถ้าเราไม่เลือดออกมันก็จะเน่า
ครับ
เน่าเร็ว
อ๋อ ครับครับ
งั้นปลาของเราอยู่ได้เป็นยี่สิบวันนะ
อ่า
ไม่เสียยืนยันได้เลยเนื้อใส
อ่ะนี่คือบริหารจัดการ
คือเรื่องเดียว
อ่ะเสร็จแล้วมันจะกลายเป็นแบบนี้
เรามีหลายเรื่อง อ่า
และนี่คือที่บอกว่าบริหารจัดการในรูปแบบของศิริคุณซีฟู้ดนี่คือหน้าตาที่เราเคยเห็น
ครับ ใช่ก็คือเรามีสาขาอยู่ที่โกเม่มาร์เก็ตทุกสาขา
ครับ ครับ
เราก็มีพนักงานไปยืนขายแล้วก็ บริหารจัดการในเรื่องของความต้องการลูกค้าว่าอยากได้แบบไหนจะไปทำข้าวต้มทำทำแกงส้มหรือลวกจิ้มต่างๆแล้วก็มีการตัดแต่งเพื่อบริการกับลูกค้า
ครับ ครับ
ให้ลูกค้าทำงานง่ายที่สุดไม่ต้องมีฝีมือมากๆอ่ะลดการจัดการหลังบ้านลงเราก็มีหน้าร้านเพื่อบริหารบริการลูกค้า
ครับนี่คือความภูมิใจของชาวประมงท้องทะเลไทย
ใช่ครับ
ชาวประมงไทยเก่งไหม
ผมเก่งมากครับ
เออ
ไปที่ไหนเรียกว่าเฮี้ยนน่ะ <laughs> เขาเราเป็นคนที่มีฝีมือในการจับมาก
ครับ
ไปที่ไหนก็รู้สึกว่ามีความเก่งเพราะฉะนั้นชาวโลกกลัวเรานะในเรื่องของชาวประมง
เออ ครับจับได้แต่สิ่งที่เราจะเรียนรู้กันก็คือว่าจับขึ้นมาวิธีการบริหารจัดการต่อจากนั้น
การสร้าง ใช่แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มแค่เราเอาปลาธรรมดาจากแผงปลาที่เรียงธรรมดาวันนี้เรามีศิลปะใส่เข้าไปการ
ครับ
เรียงปลาเราก็ใส่ศิลปะมันก็ดูมีความน่าซื้อมีชีวิตชีวามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับอันนี้คือปลา
ปลากุเลาปลากุสลาดปลาทูอันนี้มหาชัยนี่ปลาทูดังมากนะครับปลาทูแล้วก็หมึกเป็นหมึกหลอดที่หลิงชันที่กระบี่เหมือนกัน
ครับ ครับ มันคืออะไรครับหมึกหลอด
ก็คือ เรามีบริษัทอยู่ที่กระบี่ก็คือเวลาหมึกเนี่ยมันสามารถที่จะทานดิบได้แล้วมีความหวานแต่การจัดการไม่ดีเนี่ยถ้าหมึกมันตายแล้วเนี่ยมันสามารถดูดซับแอบสอบน้ำเข้ามาทำให้หมึกเนี่ยลดความหวานลงไป
ครับ ครับ
เราง่ายที่สุดเลยก็คือเราไปทำให้หมึกเนี่ยตอนที่มันยังขึ้นเพิ่งขึ้นเนี่ยทะเลเนี่ยแล้วเราไปใส่หลอดแล้วเข้าในความเย็นเลยเราช็อกความเย็นไว้ ให้หมึกไม่โดนน้ำแข็งแล้วก็อยู่ในความเย็นด้วยจำกัด
ครับ
ด้วยลบสามห้าเลยให้มันช็อกเลยแล้วเวลาคายออกมาหมึกก็ยังมีเซลล์ที่ยังครบแล้วก็สามารถทานดิบได้
ปลาเก๋าขายไปแล้วทั้งหมดกี่กิโลนะครับ
หมื่นกิโลครับต่อปี
หมื่นกิโลปลาหมึกแล้วครับ
ใช่ครับ หมึกก็ประมาณสักห้าสิบตัน
ห้าสิบตัน
ห้าสิบตันต่อปี
ครับอันนี้
ปลากระพงขาวนี่ประมาณสักสองร้อยกว่าตัน
ปลาเก๋าโลละกี่บาท
โลแล้วตอนนี้ขายแล้วโลพันกว่าบาทแล้ว
พันกว่าบาทนี่คือปลาเก๋า
พันสี่ใช่ครับ
ครับปลากระพงขาว
ปลากระพงนี่ก็โลตอนนี้ประมาณห้าร้อยกว่าบาทหกร้อยกว่าบาทแล้ว
ครับปลาหมึกโลละกี่บาทครับ
ตอนนี้โลเกือบหกร้อยแล้วครับ
ครับ
ปลาหมึกตอนนั้นราคาถูกมากโลไม่ถึงร้อยแต่ปัจจุบันเนี่ยเราสร้างคุณค่าให้กับเขาชาวประมงก็เริ่มเอ่อเขาเรียกขายได้ราคามากขึ้น
ครับ ครับ
จากราคาปกติที่ราคาไม่แพงเลยปัจจุบันนี้ถึงห้าหกร้อยแล้ว
ครับจริงๆแล้วเนี่ยแต่ก่อนการเนี่ยชีวิตชาวประมงต้องเจออะไรบ้างพี่
ครับ เราต้องถือว่ามันเป็นความที่ไม่แน่นอนที่ทำให้คนประมงต้องยอมรับสภาพ
ครับ
ต้องเจอคือทำคนประมงทำยังไงก็ไม่รวยอ่ะ
อืม
ก็เลยหาเช้ากินค่ำคือเรื่องจริงหาเช้าเอามากินค่ำเพราะนั้นเราก็เจอวิถีชีวิตที่มาทั้งมรสุมทั้งการคาดหวังทั้งสิ่งต่างๆที่เป็นภาระเพราะนั้นมันอยู่กับภาระจนจนเกิดความเคยชินตลอดเวลา
ครับ ครับ และอะไรครับคือสิ่งที่ทำให้พี่อั๋นครับจากลูกชาวประมงมาสามารถเป็นธุรกิจการประมงที่มันเกิดขึ้นและยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้ครับพี่
อาจจะเป็นคิดว่าเราไม่อยากจะหยุดเดิมอยากมีความรวยเหมือนคนอื่นเขาอยากแต่งตัวดีๆอยากมีรถดีๆอยากมีชีวิตที่มีความสุขที่สุดเพราะนั้นการเป็นประมงอย่างเดียวโดยที่แค่จับปลาแล้วมาขายนะมันเป็นไปไม่ได้ในธุรกิจมันจะต้องต่อยอดต้องแปรรูปต้องทำยังไงให้มันรู้สึกว่าสร้างให้คุณค่ากับตัวเองกับสังคมด้วยเพราะนั้นเราก็พยายามกระเสือกกระสนตัวเองนะดิ้นรนจนทุกวันนี้มันเกิดมาด้วยด้วยความพยายามของทุกๆคนกับของตัวเราเองกับทุกๆคนกับทีมงานด้วยต้องถือว่าทำคนเดียวไม่ได้แต่ตั้งใจด้วยยิ่งใหญ่
ครับ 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 ครับให้ความสำคัญกับการหาเทคนิคความรู้ในการบริหารจัดการปลาขนาดไหนครับ
ผมเชื่อว่าความรู้เนี่ยทำให้เราเนี่ยไปต่อข้างหน้าได้เพราะฉะนั้นความรู้ทุกอย่างมีต้นทุนถ้าเราไม่มีความรู้ต้นทุนเราอยู่แค่นี้เราขายได้แค่นี้ถ้าเราอยากได้อนาคตที่ดีขึ้นความรู้ตรงนั้นน่ะเป็นตัวที่ย่นย่อประสบการณ์เราทำให้ธุรกิจไปข้างหน้าแล้วก็ชีวิตเราดีขึ้นด้วยความรู้เพราะฉะนั้นเราเลยไปเรียนวกสไง
ครับ อ่าใช่ขอบคุณบกสมากๆได้เรียนรู้วิธีบริหารจัดการปลาแล้วขอเรียนรู้เส้นทางชีวิตของพี่อูหน่อยได้ไหมครับพี่อาน
ครับ ครับ อ๋อ พี่โอ๋ยโอ้โห
อ๋อ
โอ้ตลอด
พี่ชายชื่ออูไง
อ๋อได้ครับยินดีครับ
ครับ
สิ่งที่สร้างกำลังใจในการใช้ชีวิตที่ดีที่สุด คือการได้ทำในสิ่งที่ตัวเราภาคภูมิใจ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก กว่าที่คุณอั๋นศิริคุณซีฟู้ดจะพลิกฟื้นศิริคุณซีฟู้ดให้ก้าวผ่านวิกฤตจนประสบความสำเร็จ เส้นทางชีวิตของเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง ไปฟังกันต่อเลยครับ
อายุน้อยล้านช่วงพิเศษนะฮะที่จะเรียนรู้ความภูมิใจของเกษตรกรไทยนะฮะจากที่ผมได้โอกาสไปเรียนวกส
ครับ ใช่ครับ
กับพี่อั๋นของเรานะฮะทำให้เรียนรู้ว่าเกษตรกรไทยเก่งจริงๆแต่ทุกคนฮะเป็นชาวประมงอาจจะเกิดขึ้นได้แต่ไม่ใช่ทุกคนจะสามารถเป็นชาวประมงและเป็นเสี่ยเจ้าของศิริคุณแบบวันนี้
ครับ
ต้องเรียนถามครับเสี่ยครับ
โหเรียกเสียเลยฮะ
ชีวิตในวัยเด็กเป็นไงครับของเสี่ย
ผมคนมหาชัยตั้งแต่กำเนิดเป็นถอยหลังไว้สี่ห้ารุ่นเลยก็เป็นคนมหาชัยดั้งเดิมชาวประมงโดยแท้เลยออกเรือมีเรือจับปลาของตัวเอง
ครับ
เป็นเรืออวนลากอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็มาทำโป๊ะก็คือวิถีชีวิตประมงพื้นบ้านเนี่ยเป็นของรุ่นพ่อได้ทำแม่เป็นแม่ค้าในตลาดเป็นขายปลาเค็มมั่งขายอะไรต่างๆใส่ผ้าถุงไปขายขายของอ่ะห่อมงหนวดเครายาวๆใส่กางเกงจีนผมลุงลังทำปลาอย่างเงี้ยเราเจอความคาวเป็นเรื่องปกติของเราดีกว่า
ครับ ชีวิตลูกชาวประมงไทยต้องทำอะไรพี่
เจอแต่ปลากินปลาเจอวิถีกลิ่นเถื่อนของคนทะเลความกลิ่นปลา ทำต้องตื่นเช้าตลอดเวลาแข่งขันกับตัวเองตลอดเวลาจะมาขี้เกียจก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันอยู่กับความเร่งรีบมันอยู่กับวิถีที่คุ้นเคยทำให้รู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งแต่แม่เนี่ยไม่ชอบแบบนี้แม่อยากทำให้ชีวิตที่ดีกว่าพ่อกับแม่ก็เลยแยกทางกันตั้งอายุเก้าขวบนะเพราะแม่อยากมีความทะเยอทะยานอยากให้ลูกไปมากกว่าโตขึ้นให้ลูกเป็นคนประมงเพราะคนเหล่านั้นโตขึ้นความใฝ่ฝันของคนเหล่านั้นคือให้ลูกเป็นชาวประมง
อืม
เป็นไตเรือไปออกเรือแล้วก็ทำปลาอยู่แค่นั้นแต่แม่บอกเฮ้ยไม่ได้ลูกเราต้องออกจากสังคมนี้แล้วไปสิ่งที่ดีกว่า
ครับ
ก็เลยเลิกออกจากกันแล้วก็พาตัวเองออกมาอยู่ในตลาด
จากลูกประมงกลายมาเป็นลูกในตลาดแม่ค้า
ในตลาดแม่ค้าในตลาดแล้วก็ขายปลาทำอยู่ในแผงปลามีปลาอะไรก็ไปขายก่อนไปเรียนแม่ก็เหน็บไปเปิดแผงก่อนสุดท้ายถึงเวลาเรียนก็ขับไปส่งส่งเสร็จแล้วก็รอรถโรงเรียนมารับอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยมาตลอด
เป็นไงครับ จากหาปลาแล้วตอนนี้มาเป็นช่วยแม่เป็นลูกแม่ค้าในตลาด
ครับ อยู่ไปขายตลาด
เป้าหมายของเราคืออะไรครับ
ชีวิตที่ดีขึ้นอยากรวยอยากแต่งตัวสะอาดสะอาดมีรถขับมีไม่ต้องนั่งสำล้อไปโรงเรียนไม่รถคันเดียวแม่รถขับรถหัวโตพาห้าคนแม่ลูกต้องเกาะหลังอย่างเงี้ยห้าคนกลัวกลัวตกต้องไปอยากนั่งรถเก๋ง อยากแต่งตัวสะอาดเสื้อขาวๆไม่มีสีมอ
ครับ
เหมือนบ้านเราต้องสีมอใส่ครามคนอื่นก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเสื้อผ้าก็ต้องเปลี่ยนถ่ายไปให้กับน้องทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นแม่ก็ขายของในตลาดจนตลาดไปขายส่งตามห้างไปเจอร้านญี่ปุ่นแต่มีวิกฤตปีสามแปดฟองสบู่แตกเยาฮันพังพินาศเราก็เริ่มเป็นหนี้เป็นสิน แล้วก็เรื่องมีโอกาสของห้างเดอะมอลล์ที่เปิดโอกาสให้ตัวเองเขาเขาก็พังเหมือนกันให้เปลี่ยนรูปแบบการขายส่งเป็นกลุ่มขายฝาก
ครับ
เราก็เริ่มมีแผงปลาของเราเองห้างแรกที่เดอะมอลล์บางแค
ครับ
เราก็ไปซื้อปลาในตลาดแล้วก็ไปทำขายอยู่ตั้งแต่เช้าเย็นๆในห้างสรรพสินค้านั้นแผงปลาใต้แผงปลามันก็มีที่เล็กๆเราก็แอบไปนอนห้างเขามาต่อว่าเราเฮ้ยนอนไม่ได้เราก็คิดด้วยใจว่าแผงปลาในตลาดบ้านเราเราจะนอนได้นี่แผงปลาเราทำไมเรานอนไม่ได้
เออ
แต่เราไม่รู้ว่าการจัดการเนี่ยมันเป็นไฮโซแล้วจะมานั่งจะนอนจะกินข้าวก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้
ชีวิตแผงปลาในห้างแตกต่างจากชีวิตแผงปลาในตลาดยังไงครับ
โอ้โห ฟ้ากับเหวอ่ะมันคนละเรื่องเลยมันมันต้องมีการจัดการต้องมีรูปลักษณ์แต่งตัวสมัยก่อนผมใส่กางเกงจีนไปขายปลานะแต่เขาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ต้องแต่งเรียบร้อยใส่เท้าแตะก็ไม่ได้ต้องเปลี่ยนเป็นกางเกงยีนต้องแต่งตัวดีต้องพูดจาดีๆต้องพูดจาเพราะๆแล้วเอาใจลูกค้าทั้งหมดซึ่งในตลาดมันไม่เป็นแบบนั้น
ครับ อ๋อ ครับจากขายปลาในตลาดมาขายของในห้างขายปลาในห้างกับผู้คนที่แตกต่างกันเราต้องเอาอะไรไปแลกมาครับเราถึงจะก้าวเข้าสู่สิ่งที่เราฝันได้พี่
ครับ ความรู้เลยครับการพัฒนาการหาประสบการณ์ที่การทำปลาที่ดีขึ้นกว่าเดิมเรามีญี่ปุ่นเป็นไอดอลอยู่แล้วเราก็พยายามหาเงินรวบรวมซื้อตั๋วเพื่อจะพาตัวเองไปที่ญี่ปุ่น
ครับทำไมถึงมีญี่ปุ่นเป็นไอดอลครับพี่
ก็อาจจะเป็นความฝันตั้งแต่ญี่ปุ่นตอนที่เราไปส่งของเยาฮันเราเห็นว่าญี่ปุ่นมีภาพลักษณ์ที่ดีสมัยก่อนอินเทอร์เน็ตก็ยังไม่มีนะแต่เราเห็นว่าญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหทำปลาดีมากเชฟเขาบอกว่าเอ้ยถ้า เราอ่ะอยากจะทำปลาดีๆต้องไปเรียนรู้ที่ญี่ปุ่น
ครับ
มันเป็นคำพูดที่ฝังหัวว่าญี่ปุ่นเป็นคนที่ทำปลาดีที่สุดแล้วก็ปลาของเขามีวิธีการจัดการเป็นพันปีถ้าอยากเก่งต้องไปญี่ปุ่นเลย
เอาตัวไปถึงญี่ปุ่นได้ยังไงพี่ต้องเอาอะไรแลกมาบ้าง
โอ้โหก็พยายามพาตัวเองไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนพาไปเจอเพื่อนแล้วก็จะเจอใครแล้วจะอยากรู้อะไรผมว่าการไปญี่ปุ่นมันมีความซับซ้อนมีความละเมียดละไมมากกว่าสิ่งที่เขาอยู่ดีเอาความรู้มาบอกเรามันจะต้องเป็นเพื่อนกันจริงๆมันต้องเป็นวิชาที่ไม่อยู่ในตำรามันสอนโดยประสบการณ์ผ่านสิ่งที่เรารู้นะมาคล้ายๆกันเราต่อยอดจากสิ่งที่เขาทำตอนนั้นเราไปเรียนรู้เรื่องการทำปลาเค็มเรียนรู้ด้วยการเจาะเลือดเรียนรู้ด้วยการบ่มเนื้อปลาการ
ครับ
freeze การ packing ซึ่งการไปเรียนรู้แต่ละครั้งแต่ละปีเนี่ยรอบหนึ่งเราไปทีละสิบวันสิบวันปีหนึ่งไปสองรอบเป็นอย่างนี้มา เจ็ดแปด ปีเราทำให้ความรู้มันบ่มเพาะมาเรื่อยๆเอาความรู้ของเขามาพัฒนาของบ้านเราทำให้ปลาไทยอ่ะมันก็พัฒนาขึ้น
ครับสิ่งที่เราเรียนรู้และเห็นความแตกต่างครับระหว่างวิธีการบริหารจัดการประมงไทยกับประมงญี่ปุ่นคืออะไรครับ
ครับ วินัยแล้วก็เรื่องคุณค่าเราปลายทางเนี่ยเราไม่ให้คุณค่าของปลาไทยเมื่ออยู่ในจานแต่ถ้าเกิดเป็นของญี่ปุ่นการยอมรับเกิดขึ้นว่าปลาญี่ปุ่นน่ะมีการจัดการที่ดีมี display ที่สวยแล้วก็ใส่คุณค่าเข้าไปในหนึ่งจานนั้นน่ะเขาไม่ได้กินแค่ปลาเขากินคุณค่าเขานั้นการยอมรับมันเกิดขึ้นในเรื่องของวิธีการของญี่ปุ่นเพราะนั้นคนไทยเนี่ยมันไม่มีการยอมรับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเพราะการจัดการก็ไม่ดีเอ่อทำปลาก็ขอไปที แล้วก็ทำเมนูก็เอาเครื่องเทศใส่เครื่องปรุงให้มันดูกลบรสความเป็นปลาออกไป เพราะฉะนั้นถ้าทำยังไงได้ ถ้าเอาเสน่ห์ของความเป็นญี่ปุ่นกับศาสตร์ที่เราเรียนรู้มาทำปลาไทย แล้วเกิดคุณค่าการยอมรับได้ ผมว่ามันเป็นไปได้เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ผมคิดว่ามันเป็นไปได้ แล้ววันนี้เราก็ยืนยันว่ามันเป็นไปได้จริง
ได้เรียนรู้วิชาการการบ่มเพาะการบ่มปลาจากญี่ปุ่นการบริหารจัดการญี่ปุ่นเสร็จแล้วเนี่ยเอามาบอกชาวประมงไทยยังไงอะพี่
ครับ ครับ ประมงไทยก็ถือว่ามีความคิดฝังหัวว่าความเชื่อแบบนี้ต้องทำแบบนี้แบบนี้ การเปลี่ยนแปลงของชาวประมงไทยไม่ไม่ได้เลยยากมาก มันมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะเชื่อในสิ่งที่เขาไม่เก็ตในสิ่งที่ว่าเราเอามาบอกเขา ผมจะต้องค่อยๆเริ่มทำจากจุดเล็กๆ จากคนที่เขาเชื่อเราก่อน อาจจะไม่ได้ประมงใหญ่อาจเป็นแค่ชาวบ้านชาวประมงเล็กๆธรรมดา ผมลงไปที่กระบี่ไปไปทำเก๋ามังกรตัวนี้กับช่อนทะเลไปทำช่อนทะเลก่อน ต้องหา product ก่อนว่า product เราคืออะไร เราอยากจะทำอะไรเป็นตัวแรก
ครับ
เราก็มองว่าช่อนทะเลเนี่ยมันสามารถที่จะทานดิบได้ แล้วก็เป็นตัวที่ใกล้เคียงกับญี่ปุ่นที่สุด มันเรียกญี่ปุ่นว่าซูงิเราว่าไอ้ตัวนี้มันมันดีมาก เราก็ทำกับชาวประมง ซึ่งชาวประมงเขาบอกเขาไม่ขายหรอกเสียเวลา เราเขาขายยกบ่อตักไปก็จบแล้ว นี่ต้องมาแทงเลือด ต้องเจาะต้องโอ้โหมันมันขั้นตอนเยอะ แต่เราก็ ใช้วิธีการซื้อเหมาอะซื้อเหมาแล้วทำทีละอันเหมือนจ่ายเงินไปแล้ว แต่ให้ฝากเขาเลี้ยงเงี้ย
ครับ
แล้วก็ค่อยทำทีละจุดทีละจุด สร้างความคุ้นเคยกับชาวบ้านว่าเราอะไม่ได้เป็นพ่อค้านะ แต่เราเป็นลูกหลานของที่นี่
จากปลาปกติที่ไม่ได้มีงานวิธีการแบบญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
มูลค่ามันเพิ่มขึ้นจากเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ครับพี่
ผมว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีแล้ว
ครับ
สมัยก่อนผมซื้อเท่าไหร่ขายเท่านั้น เรียกว่าเราไม่มีไม่มีใครให้ค่ากับการจัดการตรงนี้
ครับ
เราใช้เวลานานมากจนวันนี้เราเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการจัดการตรงนี้ เพิ่มขึ้นแล้วจากปลาหนึ่งร้อยเราสามารถขายได้หนึ่งร้อยสามสิบ
ครับ
หรือบางทีขายได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเลย
จากที่เราเรียนรู้มาครับทั้งหมดในการทำธุรกิจมาการสร้างบริหารจัดการที่ดีกับการบริหารจัดการประมงไทยแล้วก็ปลาไทยนะครับมันสำคัญมากน้อยเพียงไรครับพี่
มันทำคนเดียวไม่ได้ครับ มันสำคัญมาก มันต้องบริหารจัดการทั้งทั้งองค์รวม มันจะมาทำหน่วยต่อหน่วยเป็นไปไม่ได้เลย มันต้องอาศัยภาพรวมให้ความคิดเห็นเดียวกัน แล้วก็มีความความเห็นที่แตกต่าง แต่มีเป้าหมายเดียวกันในการบริหารจัดการ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมีภาครัฐเข้ามาเกี่ยวข้อง ต้องมีชุมชนเข้ามาเกี่ยวข้อง มีลูกค้าเข้ามาเกี่ยวข้อง มีทีมงานของเราเข้าไปเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นทุกคนมีความเกี่ยวข้องกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นค่าการให้ความรู้กับทิศทางเนี่ยผมก็พยายามเล่าต่างๆว่าอนาคตประมงไทยควรจะเป็นแบบแบบไหน ซึ่งวันนี้มันคือแบบเนี้ยที่ผมได้เล่าเพียรเล่ากันมาเรื่อยๆ ขึ้นไปหลายเวทีในการพูดถึงเรื่องของศักยภาพปลาไทย คุณค่าของประมงไทย แล้วก็เรื่องของทำยังไงปลาไทยถึงสร้าง value ได้มากกว่าเดิม
ครับสิ่งที่เรียนรู้ครับกับการที่คอยเฝ้านำเสนอสิ่งเหล่านี้ต่อทุกๆเราว่าทุกกระบวนทุกภาคส่วนเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เราเรียนรู้อะไรครับถึงมีความอดทนที่จะสามารถส่งต่อองค์ความรู้อย่างนี้ได้ครับพี่
คนประมงอย่างเราเนี่ยความอดทนอยู่ในสายเลือด เป็นนักสู้ตลอดเวลาเราไม่สู้ก็ตายอ่ะเพราะฉะนั้นการแข่งขันกับตัวเองสู้กับตัวเองสู้กับการตื่นเช้าสู้กับความเอาใจใส่สู้กับความขี้เกียจสู้กับสิ่งที่คนอื่นไม่ต้องบอกว่าเราต้องดียังไงเราทำตัวให้มันดีขึ้นมาเองทุกๆวันน่ะที่เราไม่อยู่นิ่งมันก็เหมือนปลาเป็นอ่ะมันต้องว่ายตลอดเวลาแข่งขันว่ายไม่ให้อยู่กับนิ่งขี้เกียจก็ไม่ได้เทคโนโลยีที่ทำตามเขาไม่ได้กระแสต่างๆก็ถูกเกาะเกี่ยวกันไปตลอดเวลา
วันนี้ฮะรู้สึกไงครับจากลูกชาวประมงกลายเป็นเสี่ยเจ้าของโรงงานขนาดนี้
ผมก็ภูมิใจในสิ่งที่ ที่เราเป็นแบบนี้นะแม้กระทั่งวันนี้เจอวิกฤตปีที่ผ่านมาสองปีที่ผ่านมาแม้กระทั่งเราเจ็บหนักขนาดไหนแต่เราก็มีความเชื่อในความดีกับความรู้ที่มีที่เราบ่มเพาะแต่ละอย่างเนี่ยมันสามารถทำให้นำพาธุรกิจไปต่อไปข้างหน้าได้
ครับงั้นในฐานะที่ที่พี่อั๋นนะครับเป็นลูกแห่งท้องประมงทะเลไทยฮะซึ่งมีจิตใจนักสู้ขอกำลังใจครับไปสู่นักธุรกิจทุกคนฮะที่กำลังเผชิญอีกหลายๆอย่างที่อาจเกิดขึ้นในมรสุมธุรกิจที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ
ครับ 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 ผมก็อยากให้กำลังใจคนที่ทำประมงทุกคนนะผมชอบเปรียบเปรยเหมือนตัวเองเหมือนวิกฤตต่างๆมันเราเหมือนปูนิ่มอ่ะมันเหมือนเปราะบางในช่วงวิกฤตต่างๆแต่หลังจากมันแข็งแรงแล้วมันก็จะเติบโตขึ้นได้ทุกครั้งเพราะนั้นในช่วงเวลาที่เราอ่อนแอเนี่ยเราต้องตั้งสติแล้วก็หาโอกาสในวิกฤตตรงนั้นเสมอ เพราะนั้นสิ่งดีมีเสียสิ่งเสียมีดีทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผมพยายามบอกว่าอย่าท้อถ้าเราแพ้วันนี้เราก็ไม่ได้อะไรเลยแต่ถ้าเราจะสู้ต่อไปเนี่ยผมเชื่อได้ว่าคนให้โอกาสเราถ้าคุณทำอย่างนี้ได้คุณจะเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปครับ
เมื่อชีวิตต้องพบกับวิกฤต จงตั้งสติกับสิ่งที่เจอ ใช้ทุกความสามารถที่มี ค่อยๆแก้ในทุกๆปัญหา พยายามและฝึกฝนตัวเอง จงอย่าหยุดอยู่กับที่ รักษามาตรฐานให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ค้นหาโอกาสใหม่ๆให้ตัวเอง เลือดนักสู้ มันคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ลองหาสิ่งที่คิดว่าตัวเองทำได้ดี แล้วพัฒนาศักยภาพตัวเองอย่างสม่ำเสมอ มุ่งมั่นทำมันอย่างไม่ยอมแพ้ แล้วสักวันความสำเร็จจะเป็นของคุณเอง อายุน้อยร้อยล้าน นิรันดร์แสงสุขเอี่ยม
อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ subscribe ติดตามกดกระดิ่งช่องอายุน้อยร้อยล้านกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจ แล้วก็แรงบันดาลใจของนักธุรกิจดีๆ ที่พวกเราจะเอามาเล่าให้ฟังเอามาสัมภาษณ์ตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ และหวังว่าเราจะได้สัมภาษณ์คุณเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปครับ